ของเราชาววิทยาลัยเกษตรกรรมบางพระ หมายมุ่งมานะอดทนทุกคนจากกลาง หมักมันศึกษาวิชาเกษตรกรรม หวังเพื่อหนุนนำให้ชาติไทยได้เจริญ
หกสิบเจ็ด ปีบางพระ หกสิบเจ็ด ปีแห่งความภาคภูมิใจ บางพระ สถาบันการศึกษาแห่งภาคตะวันออกของประเทศไทย ได้มีการพัฒนาเจริญก้าวหน้า จากยุคบุกเบิกจนถึงปัจจุบัน รวม สี่ ยุค สี่ สมัย ดังนี้ ยุคที่หนึ่ง ยุคของการก่อตั้ง บางพระ ได้รับการสถาปนาเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหนึ่ง ในนาม วิทยาลัยเกษตรกรรมบางพระ สังกัดกรมอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เปิดการเรียนการสอนระดับประกาศนียบัตรประโยคครูประถมเกษตรกรรม ประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมเกษตรกรรม และหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย สายอาชีพแผนกเกษตรกรรม ยุคนี้บางพระนับได้ว่าเป็นศูนย์กลางการศึกษาอาชีวศึกษาเกษตรของประเทศไทย ยุคที่สอง ยุคการเติบโตขยายผล โดยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ปรับฐานะเป็นคณะเกษตรศาสตร์บางพระ สังกัดวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตหรือวทบสายเกษตรได้แก่ พืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ เกษตรศึกษา การประมง วิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ อุตสาหกรรมการเกษตร บริหารธุรกิจเกษตร ยุคที่สาม ยุคแห่งมงคลนาม เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงพระราชทานนามเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล คณะเกษตรศาสตร์บางพระ ได้จัดการเรียนการสอนทั้งระดับปริญญาตรีและปริญญาโท โดยมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ ต่อมาในยุคที่สี่ ยุคของการพลิกโฉม โดยในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ยุคนี้คณะเกษตรศาสตร์บางพระ ได้ขยายการศึกษาออกเป็น เจ็ด หน่วยงานประกอบด้วย หนึ่ง คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ สอง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สี่ คณะสัตวแพทยศาสตร์ ห้า สถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศ หก สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรม เจ็ด สถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือกระทรวงอว จัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก โดยมีสำนักงานอธิการบดีตั้งอยู่ที่บางพระ และมีการจัดการเรียนการสอนในอีกสามเขตพื้นที่ ประกอบด้วย หนึ่ง วิเขตจันทบุรี อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี มีความโดดเด่นด้านไม้ผลเมืองร้อน สอง เขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถ เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร มีความโดดเด่นด้านการบริหารธุรกิจ สาม เขตพื้นที่อุเทนถวาย เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร มีความโดดเด่นด้านวิศวกรรมโยธา สำหรับเขตพื้นที่บางพระ มีความโดดเด่นที่หลากหลาย ได้แก่การปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้แวนด้าเกษตรบางพระ การปรับปรุงพันธุ์บัวประดับ การพัฒนาพันธุ์ข้าวก่ำบางพระ ถั่วฝักยาวม่วงบางพระ การจัดการปศุสัตว์และสัตว์น้ำ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน การผลิตและการแปรรูปอาหารครบวงจร วิศวกรรมเมคคาทรอนิกส์ที่ตอบโจทย์ อี อี ซี โรงพยาบาลสัตว์ที่ทันสมัย ศูนย์ฝึกอบรมระบบการขนส่งและโลจิสติกส์ อี อี ซี หลักสูตรการจัดการการบินแห่งแรกของภาคตะวันออก หลักสูตรสถาปัตยกรรมแห่งเดียวในภาคตะวันออก และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อนุมัติให้บางพระเป็นศูนย์ความเป็นเลิศ Center of Excellence สามศูนย์ประกอบด้วย หนึ่ง ศูนย์เครื่องจักรกลการเกษตร สอง ศูนย์บัวครบวงจร สาม ศูนย์ทดสอบผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ จากวันนั้นถึงวันนี้ หกสิบเจ็ด ปี บรรพชนบางพระจากรุ่นสู่รุ่น ได้มีการบุกเบิก ฝ่าฟัน สั่งสมประสบการณ์ สืบสานอุดมการณ์บางพระ สร้างตำนาน บางพระ ตักกศิลามรดกทางการศึกษาแห่งภาคตะวันออกของประเทศไทย หกสิบเจ็ด ปีบางพระ ได้มีการพัฒนาเจริญก้าวหน้า สร้างชื่อ สร้างคน สร้างผลงาน หล่อหลอมให้เป็นบัณฑิตที่อดทน สู้งาน วิชาการดี มีวินัยและใส่ใจสังคม สมาคมศิษย์เก่าบางพระได้มีการจดทะเบียนเป็นสมาคมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน มีนายกสมาคมศิษย์เก่าบางพระ เข้ามาบริหารงานจำนวน เก้า ท่าน ดังนี้ หนึ่ง นายสัญญาเทียมสิริ สอง นายสมบูรณ์สุทธิพงศ์ สาม นายสาธิตอุดมมงคล สี่ นายละอองพยนต์ ห้า รองศาสตราจารย์ดรเกษมสร้อยทอง หก รองศาสตราจารย์อารามอัฐเจดี เจ็ด ดรเรวัตหทัยสัจยพงศ์ แปด นายศิรัตน์เข็มนาค เก้า ดรสายันหงษา สมาคมศิษย์เก่าบางพระ นับเป็นศูนย์กลางของลูกบางพระ เพื่อการเสริมสร้างความผูกพัน ความสามัคคีและความเข้มแข็ง บางพระ พี่น้องเพื่อนพ้องต้องรักกัน สมาคมศิษย์เก่าบางพระ เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารให้แก่สมาชิกศิษย์เก่า และระหว่างศิษย์เก่ากับมหาวิทยาลัย สนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน สนับสนุนการพัฒนามหาวิทยาลัย ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม สมาคมศิษย์เก่าบางพระ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มีความตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาองค์ความรู้ และการพัฒนากำลังคน เพื่อรองรับการพัฒนาประเทศ มุ่งสู่ความเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชีวิต มหาวิทยาลัยแห่งความสุข เราลูกบางพระทุกคน ร่วมกันฝากความดีไว้ในแผ่นดิน ซึ่งเป็นภารกิจที่ตอบสนองต่อความต้องการของประเทศ ให้มีความเข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ดังนั้น เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีแห่งมงคล ในวาระครบรอบ หกสิบเจ็ด ปีบางพระ และเพื่อแสดงจุดยืนที่ชัดเจน ร่วมกับมหาวิทยาลัย ขอให้ลูกบางพระทุกคนมาร่วมกันตั้งปณิธาน บางพระคือศาสตร์แห่งแผ่นดินถิ่นตะวันออก เราจะสืบสานความรักความสามัคคี เรารักบางพระ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มีพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้ สีน้ำเงินน้ำทะเลเด่นกลางใจ เกียรติคุณสมนามยิ่งใหญ่ล้ำเลอค่า จะเทิดทูนบูชาไว้นิรันดร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ตะวันออกทุกคน พร้อมใจเดียวกัน สามัคคีร่วมใจร่วมสร้างสรรค์ เพื่อมหาพิชัยมงกุฎรักเทิดมั่น